ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ในครั้งแรกนะครับ ก็คือประทับใจครับทีมงาน ทั้งตัวผู้บริหารแล้วก็ น้องๆทีมงาน
ได้เงินครบแน่นอนนั่นสำคัญที่สุด
ใช่ครับได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโชคโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะแพรินอยู่ที่หน้าสำนักงานกรมที่ดินบางใหญ่นะคะ แล้วก็เคสวันนี้นะคะเป็นเคสทาวน์เฮาส์2ชั้นที่น่ารักมากๆเลยได้นายหน้ามืออาชีพคุณโชคนะคะ มาช่วยแนะนำเคสให้กับทาง Land for Loan เดี๋ยวจะถามคุณโชคนิดนึงค่ะกับประสบการณ์แนะนำเคสให้กับ Land for Loan เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ในครั้งแรกนะครับ คือโดยปกติติดตาม ทาง Land for Loan มาสักระยะแล้วครับ แต่ว่าพอดีมันมีเคสเข้ามาพอดีก็เลยเอ้ย ต้องที่เนี่ยต้องส่งที่เนี่ยต้องให้ ประทับใจในตัวคุณแพรด้วยครับ แล้วก็ทีมงานที่ในการทำงาน
ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราร่วมงานกันแต่ปกติคุณโชคก็ส่งเคสอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ทำอยู่แล้วเป็น10กว่าปีเลย
ก็เกือบนะ แต่ว่ามัน
เกือบ10 กว่าปี
ไม่ได้แบบว่า
อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเนาะทำหยุดๆมีรายได้หลายทางก็อย่างนี้แหละ
ใช่มัน ครับ ใช่
<laughs> มีทำอาชีพหลายอย่างด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ทำงานกับทาง Land for Loan ด้วยก็วันนี้เคสเป็นไงบ้างคะยากไหมคะ
ใช่ ถามยากไหมมันมีปัญหาตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับ ในเรื่องของลูกค้าคือเอกสารหายบ้างอะไรบ้างแล้ว มีการเรื่อง คือปัญหาไม่มีอะแต่ว่าโอเค น้องที่ของ Land for Loan ที่มาก็คือเป็นกันเองน่ารักมันก็แก้ช่วยกันร่วมกันแก้ปัญหาครับ คืออย่างว่านะมันต้องร่วมมือกันนะเนาะ
อืม
ไม่ใช่แบบ คือเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมางานมันไม่สำเร็จเนี่ยคือมีอะไรก็ช่วยกันใหม่ถูกไหม
ค่ะ ก็สำเร็จ
พอคุณแพรทิ้งน้องให้มาก่อนไงทีมงาน
<laughs> ไม่ตอนเช้าติดธุระไงแล้วก็รีบมาแล้วมารายงานตัวแล้ว
ใช่
นะคะเราก็ได้เจอกันอยู่ดี
ก็คือประทับใจครับทีมงาน ทั้งตัวผู้บริหารแล้วก็ น้องๆทีมงาน ของบริษัทน่ารักครับ
ค่ะโอเคก็
ก็ถ้าใครมีนายหน้าท่านไหนมีเคส ผมการันตีครับที่นี่บริการดีครับ
ได้เงินครบแน่นอนนั่นสำคัญที่สุด
ใช่ครับได้เงินครบ
<laughs> โอเคได้ค่ะ
ถ้าได้เกินจะยิ่งดีครับ <laughs> ครับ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 
<laughs> โอเคได้ค่ะขอบคุณคุณโชคมากค่ะสวัสดีค่ะ